ในเส้นทางแห่งการค้นหาสัจธรรม และการพัฒนาจิตใจของมนุษย์ มงคล 38 ประการ เป็นดุจแสงสว่างนำทาง หนึ่งในมงคลอันทรงคุณค่าที่ช่วยส่งเสริมการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง และนำมาซึ่งความสุขความสงบ คือมงคลข้อที่ 25 การได้เห็นสมณะ สมณทัสนะ มงคลข้อนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงการมองเห็นรูปกายของสมณะเท่านั้น แต่ลึกซึ้งไปถึงการได้เข้าใกล้ ได้สนทนาธรรม และได้ซึมซับเอาคุณงามความดีจากท่านเหล่านั้น การได้เห็นสมณะคืออะไร การได้เห็นสมณะหรือสมณทัสนะ หมายถึงการที่เรามีโอกาสได้พบปะ ได้เห็น ได้เข้าใกล้ และได้คบหาสมาคมกับสมณะ ซึ่งในที่นี้หมายถึงผู้ที่ละจากเพศคฤหัสถ์ออกบวช อุทิศตนเพื่อการศึกษาและปฏิบัติธรรม ผู้ที่สำรวมกายวาจาใจ ประพฤติพรหมจรรย์ ปฏิบัติตามพระวินัย และมีคุณธรรมอันดีงาม เช่น พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา การเห็นในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงการมองเห็นด้วยตาเปล่าเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายรวมถึงการได้เข้าไปใกล้ชิด ได้สนทนาธรรม ได้รับฟังคำสอน ได้เห็นแบบอย่างอันดีงามในการดำเนินชีวิต และได้สัมผัสถึงความสงบเย็นจากท่านเหล่านั้น ความสำคัญของการได้เห็นสมณะ การได้เห็นสมณะเป็นมงคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาจิตใจและการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง เป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงคุณธรรม เมื่อเราได้เห็นสมณะผู้ซึ่งได้สละทางโลก มุ่งมั่นปฏิบัติตามหลักธรรม ย่อมเป็นเครื่องเตือนใจให้เราน้อมนำเอาคุณธรรม ความสำรวม และความสงบมาพิจารณาและปฏิบัติในชีวิตของตนเอง เป็นแหล่งแห่งคำสอนและปัญญา สมณะเป็นผู้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างลึกซึ้ง การได้สนทนาธรรม หรือได้รับฟังคำสอนจากท่าน ย่อมเป็นโอกาสอันประเสริฐที่เราจะได้รับความรู้ ความเข้าใจในธรรมะ และได้แนวทางในการแก้ปัญหาชีวิตด้วยปัญญา เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต สมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ย่อมเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย สำรวม มีสติ และตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม การได้เห็นและได้สัมผัสถึงชีวิตของท่าน ย่อมเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะประพฤติตนตามแนวทางแห่งความดีงาม ช่วยให้เกิดศรัทธาและความเลื่อมใส เมื่อได้เห็นสมณะผู้มีวัดปฏิบัติที่งดงาม มีเมตตา มีความสงบ ย่อมทำให้เกิดความศรัทธาและความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย และอยากที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมตาม ขจัดความข้องใจในธรรม บางครั้งเราอาจมีข้อสงสัยหรือความข้องใจในหลักธรรม การได้สนทนากับสมณะผู้ทรงภูมิ ย่อมช่วยให้เราได้รับคำอธิบายที่ชัดเจน และขจัดความสงสัยเหล่านั้นได้ สร้างกุศลและบุญบารมี การได้เข้าเฝ้า ได้กราบไหว้ ได้ถวายทาน หรือได้กระทำความดีใด ๆ ต่อสมณะ ย่อมถือเป็นการสร้างบุญกุศลและสั่งสมบารมีให้กับตนเอง เป็นเครื่องคุ้มครองใจจากอกุศล การได้สัมผัสกับบรรยากาศของความสงบและความบริสุทธิ์จากสมณะ ย่อมช่วยชะล้างจิตใจจากความฟุ้งซ่าน ความโลภ โกรธหลง และนำความสงบเย็นมาสู่จิตใจ การปฏิบัติตนต่อสมณะที่เหมาะสม เพื่อให้การได้เห็นสมณะเป็นมงคลอย่างแท้จริง เราควรปฏิบัติตนต่อท่านอย่างเหมาะสมดังนี้ แสดงความเคารพ กราบไหว้ด้วยความเคารพ อ่อนน้อมถ่อมตน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง สำรวมกายวาจาใจ วางตัวให้เหมาะสม ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ทำกิริยาที่ไม่สมควรในขณะที่อยู่ใกล้สมณะ ตั้งใจรับฟัง เมื่อสมณะให้โอวาทหรือแสดงธรรม ควรตั้งใจฟังด้วยความเคารพและพิจารณาตาม ไม่แสดงความอวดดีหรือทิฏฐิ หากมีข้อสงสัยควรสอบถามด้วยความอ่อนน้อม ไม่โต้แย้งหรือแสดงความรู้เกินสมควร ถวายปัจจัยไทยทานตามสมควร หากมีโอกาสควรถวายปัจจัยไทยทานอันเป็นสิ่งที่สมณะพึงใช้สอย เพื่อการสร้างบุญและสนับสนุนการปฏิบัติธรรมของท่าน ไม่เพ่งโทษสมณะ หากเห็นข้อบกพร่องของสมณะ ควรพิจารณาด้วยปัญญา ไม่ควรเพ่งโทษหรือวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่จำเป็น เพราะการเพ่งโทษสมณะอาจนำมาซึ่งอกุศลแก่ตนเอง และสมณะก็คือปุถุชนที่กำลังฝึกฝนตนเองเช่นกัน นำคำสอนไปปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนำเอาคำสอน หลักธรรม และแบบอย่างที่ได้จากสมณะไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเอง ใครคือสมณะในความหมายนี้ ในปัจจุบัน สมณะอาจไม่ได้จำกัดอยู่เพียงพระภิกษุสงฆ์ในวัดเท่านั้น แต่ยังรวมถึง พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทั้งในด้านพระธรรมวินัยและวัดปฏิบัติ แม่ชีหรือนักบวชหญิง ผู้ที่อุทิศตนเพื่อการปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมฆราวาสผู้ที่ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด แม้จะยังครองเพศฆราวาสอยู่ แต่มีคุณธรรมและวัดปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส ก็อาจถือเป็นสมณะในความหมายที่กว้างขึ้นได้ หากเราได้พบปะและได้ประโยชน์จากท่านเหล่านั้น สิ่งสำคัญคือ การที่เราได้พบปะกับผู้ที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะ ผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของศีลธรรม และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี หรือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาจิตใจของเราได้ การได้เห็นสมณะ สมณทัสนะ เป็นมงคลอันทรงคุณค่าที่ช่วยส่งเสริมการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกที่ควร เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ใกล้ชิดกับผู้ที่อุทิศตนเพื่อพระธรรม ได้รับฟังคำสอนอันเป็นประโยชน์ ได้เห็นแบบอย่างที่ดี และได้ซึมซับเอาความสงบเย็นจากท่านเหล่านั้น การที่จิตใจของเราได้สัมผัสกับความบริสุทธิ์จากสมณะ ย่อมเป็นเครื่องชำระล้างจิตใจจากกิเลสทั้งปวง และนำพาเราไปสู่เส้นทางแห่งความสุข ความสงบ และความเจริญในธรรม เมื่อเราปฏิบัติต่อสมณะด้วยความเคารพ และนำคำสอนของท่านมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มงคลข้อนี้ก็จะนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเราอย่างแท้จริง ดังพุทธภาษิตที่ว่า การเห็นสมณะเป็นสุข